สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนนะครับรู้รอบด้านข่าวสารการเงินเศรษฐกิจการลงทุนนะครับแล้วก็เรื่องราวของเศรษฐกิจในประเทศและต่างประเทศนะครับเราติดตามไปด้วยกันครับสำหรับนักลงทุนนะครับหุ้นทองคำน้ำมันค่าเงินก็อัปเดตให้เป็นประจำทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับวันเสาร์ 10 นาฬิกาทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภา TPTV ทีวีรัฐสภาเพื่อประชาชนนะครับช่อง 10 เปิดไว้นะครับครบทุกอย่างครับการเมืองเศรษฐกิจสังคมพร้อมกับทางออนไลน์ด้วยนะครับที่เว็บไซต์ tpchannel.org และแอปพลิเคชัน TP Channel ครับอยู่ด้วยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับผมนันทคมประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมกับพิธีกรร่วมครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์กลยุทธ์ด้านการลงทุนนะครับวันนี้พบกับอาจารย์ดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ณัฐวุฒิครับ
ครับคุณปรินครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ช่วงสุดสัปดาห์หยุดยาวนะฮะแล้วก็เปิดมาสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดหุ้นไทยเปิดวันพุธนะ
ครับ อืม
ก็คือหลังวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ย
ครับ
ก็หยุด เทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์
อังคารหยุด
ครับ
เปิดมาที่วันพุธที่ 16ครับ
วันพุธที่16ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์แต่ตลาดหุ้นเปิดแล้วนะครับ
มา
อ๋อ
เปิดวันพุธแต่ในระหว่างที่ว่าหยุดยาวเนี่ย
ครับ อืม
หลายคนอาจจะไม่ได้พักผ่อนมีความสุขกับการสาดน้ำสงน้ำกันสักเท่าไหร่นะ
ครับ
เพราะว่าโลกเศรษฐกิจการเงินตลาดทุนตลาดหุ้นนะฮะทองคำยังปั่นป่วนแล้วก็ยังผันผวนกันขนาดหนักจากเรื่องของสงครามการค้า
อืมครับ
แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งนี่ก็คือว่าก่อนที่ว่าเราจะหยุดยาวสงกรานต์เนี่ย
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยมีมติ
ครับ
มีมาตรการอันหนึ่งนะ
อืม
เข้ามาเบรกความผันผวนนี่ไม่ให้มันปั่นป่วนชนิดที่ว่าโลกาวินาศมากนักเนี่ย
ครับ
นะฮะแต่ว่าหลังสงกรานต์เนี่ย อาจจะกลับมาปกติ แต่ปกติคือความไม่ปกตินะ
อืม ครับคือตอนนี้ก็ยังรอลุ้นดูอยู่ว่ามาตรการที่เอามาเพื่อป้องกันความผันผวนที่เกิดขึ้น
<laughs> อืม
จากกรณีของกำแพงภาษีนะฮะของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็เกิดความปั่นป่วนในตลาดเงินตลาดทุน
อืม
ทางไทยเราก็ไหวตัวทันเพราะว่าวันจันทร์ตอนต้นสัปดาห์เราตลาดเราปิดใช่ไหมครับแต่ว่าต่างประเทศนี่เกิดเหตุการณ์
เราหยุดชดเชยวันจักรี
ครับ
กลายเป็นโชคดีไปนะฮะ
โชคดีเพราะต่างประเทศนี่รถไฟเหาะเลยเห็นว่าทั้งขึ้นทั้งลงกัน
โอ้ ครับแล้วก็หลงกันโลกาวินาศในวันจันทร์
ครับ
ในจังหวะนั้นเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เลยเอาอันนี้ขอชมนะ
ครับ อืม
เรียกได้ว่าแก้เกมได้ทันท่วงทีทันสถานการณ์แล้วก็ ตรงประเด็น
ครับมีอะไรบ้างมาตรการที่ออกมาครับ
นะ หลักๆสำคัญอยู่2เรื่องหนึ่งก็คือห้ามการขาย
ครับ
short นะ
อืม
ก็คือการยืมหุ้นเนี่ยมา short ลงเนี่ยที่จะมาซ้ำเติมเนี่ยเอาห้ามไว้ก่อน
อ๋อ ครับ อา
แล้วก็เรื่องที่2ก็คือว่าหดนะอันแรกห้ามอันสองหด
อืม ครับ
หดนี่ก็คือว่าเพดานการขึ้นลงของราคาหุ้น
อืม
ที่ผ่านมาปกติเราขึ้นลงได้ 30% แต่ว่า
ครับ
ของใหม่นี่ก็ คือว่าไม่เกิน 15% แต่ว่าทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจะบอกว่าให้ใช้ชั่วคราวเฉพาะสัปดาห์ที่กำลังผ่านไปนี่นะ
อืม ครับ
ระหว่างวันที่8ถึงวันที่11เมษายน
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย หลังสงกรานต์แล้วอาจจะกลับไปใช้ตามปกติ
ครับ
ห้าม short ไปห้ามแล้ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็ในส่วนของเพดาน ceiling floor กลับไป 30% เหมือนเดิม
อืม ครับ
หรือเปล่านะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงนี่แหละที่พวกเราหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
ครับ อา
ถ้าหากโลกมันยังดูผันผวนกันหนักดูน่ากลัวกันขึ้นไปอีกเนี่ยนะ
ครับ อืม
ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาอาจจะต่ออายุมาตรการนี้ออกไป
อาคือ
ตอนนี้ยังไม่ชัดนะครับ
วันหยุดแต่ว่าทางตลาดหลักทรัพย์ก็มีอำนาจในการที่จะสั่งการตรงนี้ได้ไม่จำเป็นต้องว่าวันหยุดแล้วไม่ต้องทำงานอะไรอย่างงี้นะครับแต่ก็ทำงานตลอดนะครับ
โอ้ อันนี้ขอชม
ครับ
นะเดี๋ยวหาว่าโอ้พวกเราไม่มีไมตรี
อา ครับ
ทำดีต้องชมว่าเนี่ยที่เขามามีมติมีมาตรการในคราวนี้เป็นวันหยุดนะ
อืม อืม
หยุดชดเชยวันจักรีเมื่อวันที่7เนี่ย
ครับ
ทางบอร์ดตลาดหลักทรัพย์มามีมติเรื่องนี้มาประชุมเรื่องนี้
อืม
เอาละหยุดยาวสงกรานต์เนี่ย
ครับ
แต่ขออีกทีหนึ่งขออีกรอบนึง
<laughs>
ให้ท่านมาประชุมมาพิจารณาติดตามสถานการณ์ว่าถ้ามันผันผวนโกลาหลเนี่ย
ครับ อืม
ประชุมต่ออายุมาตรการ ก็จะได้รับเสียงแซ่ซ้องกันอีกทีหนึ่งครับ
ครับ แต่ถ้าจากใจนักลงทุนเลยครับอาจารย์ครับตอนเนี้ยกับมาตรการที่เกิดขึ้นอะอยากจะให้มีไปจนถึงประมาณเท่าไรครับควรจะมีต่อเลยไหมครับ
กับ คือ ผมว่าถ้าเอากันตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าผมว่าขึ้นอยู่กับการพิจารณาตามเหตุการณ์ตามสถานการณ์นะคุณปินนะเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าหากดูเหมือนว่าโลกเนี่ยปรับตัวได้แล้วนะเพราะว่าดูล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันดูคลี่คลายลงนะ
ครับ อืม
จากเดิมที่ว่า ถึงวันที่9ที่ผ่านมาขึ้นภาษีเปรี้ยงเมืองไทยโดน
ครับ อา ครับ
36% เมืองจีนโดนไป100 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆเนี่ยแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเอาละนะพักศึกกันไว้ก่อนนะ
อืม
ขอเวลาในการขอเวลานอกเลย90 วัน3 เดือน
ครับ อืม
ไปจนถึงโน่นเดือนกรกฎาคม
ครับ
มาคุยกันก่อนมาเจรจากันก่อน
อืม
ว่าจะลดจะหย่อนอะไรจะถอยกันได้ยังไงจะยอมกันได้ยังไง
ครับ
เป็นเวลาเนี่ย3 เดือนไปถึงเดือนกรกฎาคม
อืม ครับ
มันก็ดูคลี่คลายลงมาแล้วไอ้ที่ว่าเป็นรถไฟเหาะตีลังกาฟู
อ๋อ ครับ
มันทุเลาลงมาหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
จากที่ว่าหุ้นขึ้นวัน 10% ตก10
อา
กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะมาช่วงหลังๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ลดความผันผวนเอาเป็นว่าถ้ามัน ลดความผันผวนลักษณะนี้ลงเนี่ยก็ไม่ควรจะต่ออายุมาตรการละ
อืม ครับ
ไม่ควรจะต่อควรจะให้ไปเป็น
ก็ดูสถานการณ์ก่อน
อะไรที่เรียกว่าตามกลไกแล้ว
อืม
ยกเว้นเสียแต่ว่าโอ้ดูหนักขึ้น
ยังมีความผันผวนสูงเกิดขึ้นอยู่
แล้วผันผวนมากเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องต่ออายุมาตรการไม่งั้นคนที่มาทำมาค้าขายกับเราทางนักลงทุนต่างชาติเขาจะตำหนิได้นะ
ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะเมืองไทย
อืม
เชื่อถือได้ไหม
อา
ได้เอา
<chuckles>
เสียไม่เอานี่เขาบอกว่าไม่มีกติกา
อ๋อ ไม่มีมาตรฐานอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่มีมาตรฐานแล้วก็
อืม
มาเบรกกลไกการตลาดเสรีอะไรแบบนี้เดี๋ยวโดนต่อว่าได้
ครับ ครับ ครับตรงนี้เราไปดูหน้าตาของสินทรัพย์ต่างๆกันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับดาวโจนส์
ครับ
NASDAQ S&P 500 ทองคำน้ำมันค่าเงิน
ครับ
นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา
โอ้ผันผวนมาก
ก่อนหยุดสงกรานต์หน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ผันผวนมากครับ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า Set Index นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่ได้จัดทำขึ้นนะครับในวันที่ 11 เมษายนตอน 10:30 น.และย้อนหลัง 1 ปีเราก็เห็นหน้าตาของกราฟเป็นแบบนี้ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทำจุดต่ำสุดลงไป 1,056 จุดนะฮะ
ครับ
แล้วดึงกลับขึ้นมาที่ 1,146 จุดเป็นภาพอย่างที่เห็นครับเหมือนมีลักษณะของการทิ้งดิ่งสลิงขาดออกไปเลย
สลิงขาดเรียกว่าเปิดโดดลงอะ
ครับ
โดดเปี้ยงลงคือสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่ว่าจะสงครามการค้าเนี่ยนะ
อืม ครับ
ดัชนีตลาดหุ้นปิดอยู่เหนือระดับ 1,100 นะแถวประมาณ
อืม
1,125 อะไรกันเนี่ย
ครับ
พอเปิดมาต้นสัปดาห์นี้เนี่ย
อืม
ได้ละแบบที่คุณปินว่าสลิงขาด
ครับ
โดดลงมาเลย 1,056 จุดนะครับ
อา ครับไปดูในส่วนของต่างประเทศนะครับดัชนีดาวโจนส์ครับเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็แรงเหมือนกันครับสำหรับดาวโจนส์นะครับทำจุดสูงสุดที่ 40,778 จุดนะครับทำจุดต่ำสุดที่ 36,611 จุดครับดัชนี S&P 500 นะครับทำจุดสูงสุดที่ 5,481 จุดต่ำสุด 4,835 จุดครับดัชนี NASDAQ นะครับสูงสุดที่ 17,202 จุดต่ำสุดที่ 14,784 จุดด้วยกัน
ครับ
เดี๋ยวเราดูหน้าตาเปรียบเทียบนะครับในส่วนของหุ้นไทยกับหุ้นเทคอเมริกาเห็นอาจารย์ทำรอยคลื่นเปรียบเทียบไว้แล้วก็
ฮะ
ระบุด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ของกราฟแท่งเทียนเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้ว กราฟถึงมีการทิ้งดิ่งลงมาแล้วดีดกลับขึ้นไปเพราะอะไรตรงนี้ครับอาจารย์ช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจหน่อยครับ
ครับ ฮะ ฝั่งขวาเนี่ยเป็น
อืม
หุ้นเทคของอเมริกาทำไมเอาหุ้นเทคอเมริกามาเนี่ยเพราะว่า
ครับ
มีการซื้อขายกันเยอะนะ
อืม
อย่างเป็นต้นว่าหุ้น NVIDIA ใช่ไหม
อ๋อ
หุ้น Tesla อะไรพวกนี้นะพวก
ครับ
Microsoft พวก
อา
Meta ก็คือหุ้น Google
ครับ อืม
อะไรต่างๆพวกนี้ เนี่ยในฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ก่อนที่ว่าจะมีการประกาศสงครามการค้าคือพูดง่ายว่าก่อนวันที่2
ครับ
เมษายนเนี่ยนะดัชนีตลาดหุ้น
อืม
NASDAQ ก็คือดัชนีหุ้นไฮเทคเนี่ยอยู่แถวประมาณ 17,000 เศษๆนะ
ครับ
แล้วก็พอวันประกาศนี่เปรี้ยงกันลงมาเลย
อืม
นะ ลงมาเนี่ยหนักมาก แล้วก็ลงมาใน3วันติดนะครับลงมา3วันติด
ครับ อืม
แต่ว่าพอหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์กลับลำฮะ
ครับ
บอกว่า จริงๆแล้ว deadline คือวันที่ 9 นะ
อา
9 เมษายนที่ผ่านมานี่ว่าจะต้องมีการขึ้นภาษีสงครามการค้ากันเต็มรูปแบบเนี่ย
อืม
บอกว่าอ่ะ พักไว้ก่อน
ครับ
มีเวลาเจรจากัน 90 วันถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย หุ้นดีดกลับนะด้วยความดีใจ
ดีด คือ ผมจำได้ว่าก่อนที่ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะบอกอย่างเป็นทางการว่าชะลอการขึ้นภาษี90วันเนี่ยเหมือนจะมีข่าวลือปล่อยออกมาก่อน
ครับ มีล่วงหน้ามาวันหนึ่ง
มีข่าวลือออกมา นะครับวันนั้นเห็นว่าขึ้นสุดลงสุดเหมือนกันสำหรับกราฟหุ้นนะครับ
โอ้ยผันผวนมากกว่านะ
แล้วออกมายืนยันจากทำเนียบขาวว่าไม่จริง
<laughs>
<chuckles> จากนั้นมาก็ร่วงลงต่อในที่สุดก็ออกมายืนยันว่า
ครับ ใช่
เลื่อนไปอีก90วันโอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นข้อน่าสังเกตเองนี่ว่า
ครับ ครับ
ข่าวลือเนี่ยมักจะมีพื้นฐานที่กลายมาเป็นข่าวจริง
<chuckles>
<laughs> นะครับในตลาดหุ้นนะ
ครับ
ตัวภาพใหญ่ๆก็คือว่าดัชนีตลาดหุ้นอเมริกาเด้งกลับมาเนี่ย
อืม
เทียบเท่าก่อนที่จะตกลงมาเลย
อืมครับ
นะฮะ ภายในวันเดียวเนี่ยนะที่ว่ามีการประกาศ ส่วนดัชนีตลาดหุ้นไทยทรงคล้ายๆกัน
ครับ อืม
ก็คือว่าก่อนที่จะมีประกาศสงครามการค้าคือก่อนวันที่ 2 เมษายนเนี่ยตอนเวลานั้นดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยอยู่แถวประมาณสัก 1,150 จุดประมาณนั้นนะ
ครับ
แล้วก็วันที่มีการประกาศวันแรกนั้นไม่ค่อยตกนะตลาดหุ้นไทย
อืม
ตกนี่ก็มันตกใจตามตลาดหุ้นโลก
ครับ
หุ้นอเมริกาโอ้โหลงกันหนักขนาดนั้นหุ้นเอเชีย ลงกันเป็น10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
หลายตลาดเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องเขาเรียกว่าเจอ circuit breaker
อืม
พักการซื้อขายเลยนะ
ครับ
เนี่ยแล้วก็เลยมาลงตามเขาเนี่ยหนัก
ครับ
แต่พอทรัมป์มีการพักยกเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นก็เลยเด้งกลับมา
อืม
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนจะเห็นได้ว่าเด้งกลับมาค่อนข้างจะน้อย
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับสถานที่เกิดเหตุตลาดหุ้นอเมริกาเขาก็มา recover หมดอะของเราอย่างนะครับ
ครับ อาครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมของหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศอย่างของสหรัฐนะครับไปดูทองคำอันนี้เป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่า
ฮะ
โอ้โฮเป็นพระเอกเลยนะครับแล้วก็ตัวเด่นของเรื่องในครั้งนี้นะครับเพราะว่าทำ All Time High นะครับทองคำโลกครับไปทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ3,220แล้วก็ต่ำสุดนี่ไม่อยากพูดนะครับ2,956นิดเดียวเองนะฮะอยู่ในกรอบนี้แต่จุดที่น่าสนใจคือจุดสูงสุดครับ
ครับ
3,220 ดอลลาร์ต่อออนซ์เป็น
all time high นะ all time high
All Time High
ก็ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าลงตามสินทรัพย์อื่นๆนั่นแหละ
ส่งผล ให้เป็นยังไงครับ อา ครับ
ในช่วงหลังจากที่ว่าทรัมป์ประกาศสงครามการค้าปุ๊บหุ้นอเมริกาตกนะ
ครับ อืม
หุ้นเอเชียตกน้ำมันลง
อืม
นะฮะ
ครับ
พอมีข่าวดีอยู่นะ
ครับ
น้ำมันลงเนี่ย
คนใช้รถใช้ถนนช่วงสงกรานต์ครับ
คนจะ ได้แต่เติมน้ำมันควักสบายกระเป๋าขึ้นมาหน่อยนึง
อา
ตอนแรกเนี่ยตัว ทองคำลงด้วย
อืม
จากประมาณ 3,200 เนี่ยหลุด 3,000 นะ
อืม
ลงไปต่ำสุดที่ประมาณ 2,950 เหรียญ
ครับ
นะ แต่พอ แม้ว่าทางทรัมป์เองบอกว่ามีเวลานอกนะที่จะเจรจากัน
ครับ
90 วันถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย แต่ มวยที่ว่าเฮฟวีเวทอ่ะ
อืม
ช้างสารอ่ะ
ครับ
คืออเมริกา ชนกับทางจีนเนี่ยดุขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ดูยังไม่แผ่วเลยอ่ะ
ครับ
ตอนแรกบอกจะเก็บกันเท่าไหร่อ่ะประมาณสัก 50% ขยับขึ้นมา100
อา
กว่าเปอร์เซ็นต์ล่าสุด
เออ
145% เนี่ย คนก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้คงจะเลี่ยงไม่พ้นที่จะ
อืม
เจอภาวะเศรษฐกิจถดถอย
ครับ
เจอ recession ตัวทองคำก็เลยกลายเป็น safe haven กันขึ้นมาในสถานการณ์นี้ว่าอ้าวงั้นเอาเงินไปพักไว้ในสินทรัพย์ปลอดภัยดีกว่าตัวราคาทองคำนี้ก็เลยดีดกันกลับมาเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม อืม
ทะลุ 3,200 ขึ้นมานะ
ครับ
แล้วก็ทำ all time high ทองคำไทยเนี่ยทะลุ
ครับ
50,000 มีใครเชื่อไหมว่าจะเกิดเรื่องนี้เนี่ย
ใช่ครับ
แต่ทะลุเกิน 50,000 มา 51,000 นะ
50,000 51,000 52,000แล้วนะครับ ครับมาดูทองคำไทยวันนี้หน่อยครับอาจารย์คุณผู้ชมครับทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับ
52,000เนี่ยครับ ครับครับ
ทองคำไทยเปิดตลาด 11 เมษายนเนี่ยบวก 800 เลย
ขึ้นเกือบพันอ่ะ
เนี่ยพอต่างประเทศนะครับไปที่
ครับ
3,200 ทองไทยเปิดตลาด 11 เมษายน
ครับ
ตอน 9 โมงกว่าๆบวก 800 ทองคำแท่งขายออก 51,200 ครับและทองรูปพรรณขายออกไปแตะ 52,000 เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นี่
โอ้นี่แหละฮะ
พอพูดเรื่องนี้เนี่ยผม
ครับ
คิดถึงพ่อผมขึ้นมา
ครับ
พ่อเล่าให้ฟังนะ
ยังไงฮะสมัยก่อนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนมาแต่งกับแม่แกเนี่ยนะ
ฮะ
เอาทองมาแต่งแม่แกเนี่ยบาท400
โอ้
400 บาทนะ
ครับ
เวลานี้ไม่ได้เชื่อ
50,000
50,000 เหรียญ
52,000อืม
ก็ผมต้องไปถามแม่ผมหน่อยว่าทองที่พ่อมาแต่ง400ยังอยู่หรือเปล่า <laughs> ขอดูเป็นขวัญตาหน่อย
<laughs> ครับ
ว่าวันเปลี่ยนจาก400มาเป็น50,000 52,000กันได้ยังไงในเวลานี้
อื้อฮือ ครับ มีมูลค่าต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับทองคำมาดูการเพิ่มขึ้นของทองคำในปี
ครับ
2568 ในแต่ละเดือนครับ
ฮะฮะ
ว่าแต่ละเดือนเนี่ยขึ้นเท่าไหร่จะเห็นว่าเปิดปีใหม่ 68 มานี่บวก 2,050 บาทนะครับมาที่กุมภาพันธ์เนี่ยยังบวกต่อ
ครับ
1,850 บาทนะครับมีนาคมแรงสุดเลยครับ 3,750 บาท
ครับ
และเมษายนมาจนถึง 11 เมษายนคือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะช่วงที่เราบันทึกเทปทำรายการกันเนี่ย
ครับ
1,100 แต่ไม่รู้ปิดตลาดนี้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรแต่โดยรวมแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันที่เราคุยกันเนี่ย 8,750 บาทแล้วฮะ
เกือบหมื่นแล้วอ่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยทองขึ้นเป็นเกือบหมื่นเกือบหมื่นมา
ยังไม่ถึงปีเลยคือคุณเบนเนี่ย
ครับ อันนี้แค่ 4 เดือน
3-4 เดือน
ครับ
<laughs> ปาไป
โอ้ฮะ
ก็น่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่แรงที่สุดนะ
แนวโน้มจะอย่างไรครับอาจารย์
แนวโน้มผมว่าหลักๆขึ้นอยู่กับเรื่องนี้แหละ
ครับ
ว่า
อืม
คู่เอกของโลก
ครับ
พญาช้างสารเนี่ย
ครับ
อเมริกา นะฮะกับเมืองจีนทรัมป์กับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเอากันยังไง
อืม ครับ
หลังจากที่ว่าแบบโอ้โหกาดกันสูงนะฮะใส่กันเข้าไปหนักเนี่ย
ครับ
จะรอมชอมจะเจรจากันได้ไหม
อืม
ซึ่งเอาว่าผมไปดูประวัติศาสตร์เดิมเนี่ยคือทรัมป์เนี่ยท่านไม่ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกนะสมัยสองนะแล้วสงครามการค้านี่ก็ไม่ได้มีสมัยนี้สมัยแรกนะ
ครับ ครับ
สมัยแรกที่ท่านเป็นเทอมแรกท่านก็เคยเปิดศึกสงครามการค้ากับจีน
อืม
แล้วก็จัดหนักแบบนี้เหมือนกันตอนต้นๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเอาไปมาก็
ครับ
นำไปสู่การเจรจาแล้วก็หาทางออกผ่อนปรนอะไรกันได้นะ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าอ้าว จะมีใครเอ่ยเป็นคนแรกอะที่จะ หาจังหวะถอยกันหน่อยนึง
อืม
ถ้า การเจรจาต้าอวย เป็นไปในทางบวกเหมือนกับทรัมป์บอกว่า75ประเทศทั่วโลกรวมทั้งไทยเรานะ
ครับ
รวมทั้ง EU ด้วยนะสหภาพยุโรปบอกว่า
อืม
เอาละ มาพักยกพักศึกคุยกันก่อนนะเป็นเวลา90วันถึงเดือนกรกฎาคมแต่ว่าตอนนี้แต่ขอชาร์จเก็บภาษีพื้นฐานก่อน 10% เอาไว้แล้ว
ครับ
ดอกแรกเนี่ยนะ
อืม
แต่ว่าที่จะจัดกันหนักๆเนี่ยเอาคุยกันได้ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ทิศทางมันก็จะกลับมาเป็นบวกให้กับทางตลาดหุ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ดอลลาร์
อืม
ก็จะฟื้นตัวกลับ
ครับ
ส่วนทองคำที่ว่า เป็น safe haven แล้วก็คนกลัวกันมากเลยก็เลยเอามากองกันไว้ตรงนี้เยอะขึ้นกันมากันเนี้ยนี่ก็อาจจะถอย
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าท่านเชื่อไปอีกทางหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเชื่อไปอีกทางว่าโอ้โหงานนี้เอาจริงไม่ล้อเล่น
ไม่จบง่ายๆแน่ยังยืดเยื้อนะครับ
ไม่จบกันง่ายๆเผลอๆเนี่ยจากสงครามการค้าเนี่ย
ครับ
จะไปมากกว่านั้นหรือเปล่าจะโกลาหลวุ่นวายไปมากกว่านั้นไหมเอาทองก็ยังไปต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรง
อืม ครับ
พญาช้างสารกับ
ครับ
มวยคู่เอกเคฟเวทคู่นี้ฮะ
ครับ
ทรัมป์กับสีว่า จะเป็นในทางที่ว่าผ่อนคลายลงหรือ จะหนักหนากันขึ้นไป
ครับการที่ตลาดหุ้นไทยตกลงมาขนาดนี้เนี่ยนะครับจากจุดสูงสุด 1,700 เกือบ 1,800 เนี่ยนะฮะมาจนถึงล่าสุดที่ต่ำลงไปถึง 1,050 กว่าจุดเนี่ย
อ่ะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไหมวิกฤตในตลาดหุ้นไหมครับเหตุการณ์นี้
คือ ก็นับว่าเป็นวิกฤตนะฮะคุณปินครับ
อืม
เท่าที่ผมศึกษาวิจัยดูข้อมูลในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นไทยในรอบ50ปีนี่ไม่น่าเชื่อ50ปีพอดีนะ
ครับ ครับ ครับ
ตลาดหุ้นไทยก่อตั้งเนี่ยซื้อขายกันวันแรก30เมษายน
อืม
2518เนี่ยเรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยครบ50ปีพอดี
ครับ
ในรอบ50ปีเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์เป็นใหญ่ๆแล้วก็ตลาดหุ้นตกกันหนักๆอย่างเงี้ย
อืม
รวมๆเนี่ย12ครั้งนะ
อ๋อครับ
ใน12ครั้งเนี่ย เวลาที่ว่าหุ้นตกลงมา หนักที่สุดเนี่ยเท่าที่เป็นสถิตินะ
ครับ
92% คือจากยอดดอยสูงสุดลงมาต่ำสุดเนี่ยก่อนที่จะฟื้นตัวกลับเนี่ย
อืม ครับ
เคยเกิดขึ้นใน วิกฤตต้มยำกุ้ง
อ๋อปี 40
ถ้าหนักหนารองลงมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ
ครับ
60-65% เป็นต้นว่าวิกฤตการณ์ช็อกโลกต่างๆนะ พวก 911 หรือเป็นลักษณะว่า
อืม
อย่างพวกสงครามอ่าว
ครับ
นะ หรือ Gulf War ลักษณะเนี้ยดัชนีตลาดหุ้นไทยรับเอฟเฟกต์เนี้ยลงมาประมาณ
อืม
60-65% แล้วก็ถ้าเบาลงมาหน่อยหนึ่งเรียกว่าระดับกลางๆ
อืม ครับ อืม
จะอยู่ประมาณสัก 30-35% น้ำท่วมใหญ่
อาครับ อืม
นะฮะพวก ไข้หวัดนก
ครับ
นะอะไรกันต่างๆลักษณะนี้นะจะลงมาประมาณ 30-35% ล่าสุดนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยที่คุณปิ้นบอกว่าลงมาจากประมาณสัก
อืม
1,700 อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
รอบนี้ลงมา
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
3 ปีกว่าแล้ว
ครับ
ถึงเวลานี้ 38%
38% แล้วอ๋อครับ
38% นะครับ ก็คงจะต้อง มาดูว่า 38% เนี่ย
อืม
พอหรือยัง <laughs> นะฮะจาก
<chuckles>
1,720 จุดนะลงมา
ครับ
1,056 จุดนี่
อืม
38% นี่ก็เป็นสถิติที่เรียกว่าเป็นวิกฤตอีกครั้งหนึ่งสำหรับตลาดหุ้นไทยครับ
ครับวิกฤตครั้งนี้เนี่ยถ้าจะตั้งชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงจะหนีไม่พ้นคำว่า Trade War ไหมครับ
คงจะอย่างนั้น
เป็นวิกฤตเกี่ยวกับสงครามการค้าอย่างเงี้ยนะครับ
คง เอาเป็นว่าเรียกลำลองกันว่าเป็น trade war crisis ไปก่อนนะ
อาครับ
โดยปกติเรียกชื่อของวิกฤตมักจะใช้ชื่ออาหารใช่ไหม
ครับ
บ้านเราเรียกต้มยำกุ้งของอเมริกาเรียก
อา
hamburger crisis นะครับ
อืม
ในรอบนี้จะเรียกอะไรดีฮอทดอกหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ทำฮอทดอกอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าที่เขาจะตั้งกันนะฮะ
ต้องรอติดตามกันดูต่อ ครับ ครับ
ครับ
ครับมาต่อกันที่น้ำมันกันบ้างนะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เพิ่มรอยยิ้มให้กับผู้เดินทางในช่วงสงกรานต์ได้นะครับน้ำมันนี่ลงแรงเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
น้ำมันก็ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำจุดต่ำสุดที่ 55.15 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับสูงสุดที่ 63.87 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลน้ำมันก็ลงแรงนะฮะจากเหตุการณ์นี้ทำไมถึงน้ำมันลงแรงครับ
ครับ คือน้ำมันนี่ก็คือว่ามันนอกเหนือจากว่าเอามาเติมน้ำมันเติมเครื่องบินอะไรกันต่างๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งสำคัญคือเอาไปใช้ในกิจกรรมการผลิต
อา
พวกโรงงานร้านค้าอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ยน้ำมันกันทั้งนั้น
อ๋อ ครับๆ
แล้วก็นอกจากน้ำมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องของน้ำมันพวกปิโตรเคมียางมะตอยอะไรต่างๆสารพัด
อืม ครับ
เป็นฐานตั้งต้นคือน้ำมัน
อืม
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยคนก็ concern กันว่าเศรษฐกิจโลกมีปัญหาเกิดภาวะ recession เศรษฐกิจตกต่ำโรงงานร้านค้าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะได้รับผลกระทบเพราะนั้นน้ำมันตกครับ
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญนี่ลงมาคราวนี้เนี่ยจุดน่าสนใจคือมันลงมาต่ำกว่าเขาเรียกฐานแนวรับประมาณ65เหรียญ
ครับ
พอหลุด65เหรียญนี่ก็เลยลงกันแรงเลยนี่ลงมาแต่ประมาณ55เหรียญ
อืม ครับ
ชะดีชะร้าย อาจจะชะดีนะสำหรับคนใช้รถนะ
ครับ
อาจจะเห็น50เหรียญ
โอ้นะฮะ
นะฮะ
ครับ
คนที่เติมน้ำมันอยู่นี่ตอนนี้คุณปิ้นเติมลิตรเท่าไหร่เนี่ยที่เติมอยู่ตอนนี้ ครับ
จำไม่ได้ชัวร์ครับแต่ว่าปกติเต็มถังจะต้องประมาณ
อ่ะ
1,400 1,500 แต่ล่าสุดนี้ประมาณ
ล่าสุด
1,000 นิดๆอา
แหมต่อไปถ้าลงไป
ลงมาเยอะ ครับ
50เหรียญเนี่ย อาจจะต่ำพัน
โอ้นะฮะ
เนี่ยเป็นข่าวดีฮะครับ
เป็นข่าวดีมากๆสำหรับการเดินทางในช่วงสงกรานต์แบบนี้ด้วยนะครับมาดูสินทรัพย์ต่อไปนะครับอ้าวก็เป็นค่าเงินบาทกันบ้างนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ว่าค่าเงินบาทเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับอยู่ในกรอบครับสูงสุดที่ 34.97 นะครับต่ำสุดที่ 33.68 บาทต่อดอลลาร์ สหรัฐนะครับก็ยังคงอยู่ในกรอบเคลื่อนไหวประมาณนี้อยู่นะครับเหมือนจะอ่อนค่า
ครับ ครับ
ไปนะครับในช่วงที่มีการประกาศข่าวมาจากทางโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเรื่องของการขึ้นภาษี
ครับ
แต่ในที่สุดก็กลับลงมาในระดับเดิม
แต่ ภาพใหญ่ๆก็แข็งคือการแข็งนี่คือเป็นทิศทางเดียวทั่วโลก
ครับ อืม
คือมันตรงกันข้ามกับ US ดอลลาร์
อืม
เพราะ US ดอลลาร์มันตกหนัก
ครับ
นะครับเหตุที่ US ดอลลาร์ตกหนักก็ผลพวงจากเรื่องของสงครามแหละนะครับ
อา
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราอาจจะได้เห็น จุดเปลี่ยนตรงนี้นะในสัปดาห์หน้าหลังสงกรานต์หลังหยุดยาวผมว่าอาจจะเห็นจุดเปลี่ยน
ครับ อืม ครับ
ที่ว่าตัว US ดอลลาร์อาจจะ ฐานเท่านี้แล้วก็ฟื้นแล้วก็ค่าเงินบาทก็อาจจะเห็นทิศทางที่ว่าอ่อนลง
อืม ครับ
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับ เนี่ยมวยคู่เอกที่ว่าเนี่ย
อืม
สีกับทรัมป์
ครับ
คุยกันรู้เรื่องไหม
อา
คุยกันออกไปในทิศทางที่ว่าจะรอมชอมกันไหม
อืม
ถ้ารอมชอมเอาละโลกก็น่าอยู่ขึ้น
ครับ
นะครับการทำมาค้าขายเศรษฐกิจก็ มีทิศทางแนวโน้มที่ว่า จะฟื้นตัว
ครับ
หุ้นก็อาจจะกลับมานะครับแล้วก็พวกดอลลาร์ก็อาจจะกลับมา
อืม ครับ
ตัว แต่ว่าตัวในส่วนของทองคำเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะ drop ลงช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาเยอะครับ
อืม ครับสุดท้ายไปดูบิตคอยน์กันครับก็เป็นสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่หลายคนสนใจอยู่เหมือนกันในยุคสมัยใหม่นะครับที่เวลาคุยกับคนรุ่นใหม่ก็จะนิยมพูดถึงบิตคอยน์กันนะครับบิตคอยน์ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำจุดสูงสุดที่ 83,588 นะครับและต่ำสุดที่ 74,508 ดอลลาร์ต่อบิตคอยน์ลักษณะเป็นเหมือน sideway down ลงนะฮะสำหรับบิตคอยน์ไม่ได้หวือหวาไปตาม โดนัลด์ทรัมป์แต่อย่างใดนะอาจารย์ครับ
ครับตัว บิตคอยน์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะไปในทางเดียวกับทองคำ
อ๋อ ครับเท่าที่สังเกตดูจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือทองคำขึ้นขึ้นด้วยทองคำตกตก
อืม
แต่รอบนี้แปลก
ครับ
สวนทองคำ
อา
ทองคำขึ้นนิวไฮไม่ขึ้นด้วย
แสดงว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ปลอดภัยหรือเปล่ายังมีความเสี่ยงอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับ
ก็ เนี่ยมันสะท้อนภาพอย่างนี้
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามักจะอยู่ตรงข้ามดอลลาร์ เนี่ยถ้าดอลลาร์ตกขนาดนี้ควรจะขึ้นไปนะ
อืม ครับ
ในรอบนี้เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นภาพสะท้อนอีกอันหนึ่งว่าเวลาของจริงมาเศรษฐกิจโกลาหลกันลักษณะอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับ มันก็มีคำถามกับบิตคอยน์ว่าเฮ้ย ทำไมมันสะท้อนภาพที่แบบมันไม่ใช่อ่ะ
อา
มันไม่ใช่มันไม่เหมือนเดิมๆนะครับ
ครับ
ก็คงอาจจะต้องเอาตำราใหม่มาอธิบายแล้วล่ะ
อืม
กลับหัวกลับหางมาอธิบายกันแล้วในเรื่องบิตคอยน์ครับ
ครับ ครับเอาละครับสำหรับหลังสงกรานต์กลับมาครับ 16 เมษายนนะครับวันที่จะมีการซื้อขายกันปกติของตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับอาจารย์มีอะไรจะต้องติดตามข่าวในสัปดาห์หน้าบ้างมีเรื่องอะไรที่อยากจะบอกนักลงทุนบ้างตอนนี้นี่ก็
ครับ ครับ
อกสั่นขวัญหายกันไปพอสมควรนะฮะกับกรณีที่เกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วก็บางคนนี่ถึงขนาดกลัวเลยจะต้องรับมืออย่างไรวางแผนกลยุทธ์อย่างไรดีครับ
ครับ ก็ ผมว่าอย่างนี้ว่า ผมอยากให้กำลังใจผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ ฮะ
แล้วก็บอร์ดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือ ล่าสุดในท่านทำดีอ่ะ
ครับ
ว่าเจอวันหยุดวันจักรี เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ในสถานการณ์ที่ว่าโอ้โหโลกมันโกลาหลจากสงครามการค้าเนี่ยท่านมาประชุมกันอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีมติแก้ไขสถานการณ์ทันการออกมาตรการมาทันการ
อืม
ในช่วงหยุดยาวสงกรานต์เนี่ยนะก่อนที่ว่าจะเปิดทำการเป็นปกติของตลาดหุ้นในวันพุธที่
ครับ
16 เนี่ย
ครับ
ผมหวังว่า แหมเอาแบบเดิมมาทำดูหน่อยก็ดี
อา
ติดตามอย่างใกล้ชิด
ครับ
ไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเป็นวันหยุดอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็จะได้รับเสียงชมเสียง สรรเสริญนะครับ
ครับ
แล้วก็นักลงทุนทั้งตลาดหุ้นก็คงอยากจะรดน้ำแล้วก็อวยพร
อืม ครับ
สงกรานต์กับทางคณะผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์กันนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ ก็ให้พวกเรานะครับได้ติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของนี่แหละมวยคู่เอกเนี่ย
อืม ครับ
ว่าจะลงเอยไปอย่างไร happy ending กันหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับก็เฝ้าติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดกันครับผมครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดรณัฐวุฒิครับ
ครับผมครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับกับเรื่องของการเงินการลงทุนเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกนะครับกับท่องโลกลงทุนครับเราพบกันทุกวันเสาร์ 10 นาฬิกาทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภาวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมนันทคมพร้อมกับอาจารย์ดรณัฐวุฒิเราสองคนลาไปก่อนครับและต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด TP Channel